เยอะยิบหาย
ผมอยู่หลังป๋า
มันเยอะพี่ผมไม่รอด
รับทราบกำลังไป
ผมไม่รอด
ผมก็
Marked a location.
สวยพี่
เพนกวินโคตรเกะกะ
เป็น
โอ้โห
Oh my god
เป็นพี่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
อันนึงพี่กำลังยุบ
Help!
เอ้า
อือหือ
ระวังตัวนี้ครับป๋าตัวนี้ตัวนี้แม่นมาก
พี่หัวไอ้สัตว์
สวย
สวยครับผม
มันอยู่ได้ไงวะมันเจ็บขนาดนี้ มาแล้วตัวนี้แหละที่ผมบอกอะมาแล้ว
มันแอบ
ทำไมมาเร็วจังวะ
มันแอบอยู่ในช่องเนี่ย อันนี้
มันอยู่บนหลังคานะพี่เคระวัง
ผมไม่มีปืนไปก่อน
รับทราบครับ Thailand มานี่มานี่มานี่ มาอยู่กับพี่ใต้นี้มีคนนะ
Marked a location.
ชั้นหนึ่งมีคนมาอยู่กับพี่ เข้ามาเข้ามาชั้นหนึ่งมีคนระวังด้วยตายพี่ตายพี่
เอาเหรอยิงเพื่อนกูอะฮะ มันอยู่หน้าผมเนี่ยพี่
หน้าพี่ดีเค ตาย
Nice.
เอ้าทำไมมันปาระเบิดเครื่องบน เฮ้ยทำไมเสียงเดินแปลก
บอดเก๋เปล่า
มันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัวพี่
คุณพี่
ล้ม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 สวย
Nice.
ตรงแต่ชุบมีคนพี่ มาแล้วพี่
ๆปึ๊บ
อ๋อคุณป๋าอยู่นู่นเหรอ
ใช่ใช่ผมเล็งมันอยู่
อุ้ย airdrop airdrop super airdrop เลยเนี่ย
เอียงวะผมขอเปิดหน่อยนะ
I got supplies.
คูณแปด อ่า เอ็ม สองสี่
เกรงใจเพื่อนบ้าง
ไม่เอาผมทิ้ง
กิลลี่กิลลี่
ว้าว
ของสไนครบเลยครับพี่
ใช่ครับ
ขอบคุณจะไปช่วยป๋าก่อน
พี่ตรงนี้มีสองสามตัวพี่สามตัวสามตัว
เอิมผมทิ้งคูณแปดไว้ให้พี่เคนจิ
รับทราบกำลังไป
โอ้ได้
นะครับพี่
Marked a location.
จ้า
กระโดดอยู่มาอีกตัวหนึ่ง
กำลังไปกำลังไปป๋า
มาทางซ้ายตัวหนึ่ง
อันนึงเดี๋ยวผมไปเอาหมีก่อน
หลังผมตัวหนึ่ง หน้าผมตัวหนึ่ง
หมี ของเลยหมี
เยอะยิบหาย
ผมอยู่หลังป๋า
มันเยอะพี่ผมไม่รอด
รับทราบกำลังไป
ผมไม่รอด
เต็มคาราเบลไหมล่ะ
เนี่ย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 โหหน้าหลังเลย
โอ้โหเยอะ
Help!
เยอะเยอะโอ้โหขับ
Don't give up.
อ๋อ
รถพุ่งชนเลย
Your teammates can still recall you.
สี่เลย
ฝากกดติดตามช่องน้าต๋องอีโวด้วยนะคะ